เกมที่ สามสิบหก ในชุมชน Game for All มาแล้วครับ
กราฟิกโลโก้ Games for
ไปที่หมวดของไปที่ heading นะครับ
กรุณาเลือกหมวดเกมหมวดเกมหมวดเกม colon Sound Music Quiz ประลองความรู้เสียงและเพลง Heading Level
อ่า Sound and Music Quiz นะครับผมประลองความรู้เรื่องเสียงกัน
Button เกมทายเพลงเจ็ดวิ colon เพลงยุคเก้าสิบ plus plus
โอ้โห ได้รับความนิยมกับเพลงเพื่อชีวิตพอสมควรเลย ก็เลยเข็นออกมาอีกหนึ่งเกมก็คือเกมทายเพลง เจ็ด วิเพลงยุค เก้าสิบ บวกบวกกันเลย เออ แต่มีบางเพลงอาจจะหลุดไปก่อนหน้าก็ได้นะ อ่ะ เล่นได้ทั้งบน iPhone Android แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะ
กำเกมทายเพลงเจ็ดวิ
เข้าไปเลยนะครับ
colon เพลงยุคเก้า
อันนี้ผมสาธิตบนคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็เข้ามาปุ๊บก็จะมีคือปุ่มกับเมนูหลัก
Button กลับเมนูหลัก เกมทายเพลงเจ็ดวิ colon เพลงยุคเก้าสิบ plus plus Heading Level
อ่าแล้วก็วิธีการเล่นใครเล่นเกมเพลงเพื่อชีวิตไปแล้วก็คงจะคุ้นเคย
มาประชันความรู้ด้านเสียงเพลงยุคเก้าสิบ plus plus กันจำได้ไหมว่าเพลงอะไรตอบถูกครบสี่ข้อไปพิชิตสุดยอดแฟนพันธุ์แท้กันได้เลย
อ่าเรามีเพลงให้สุ่มกว่า ห้าสิบ เพลงบวกๆนะครับ แล้วก็ถ้าตอบถูกในรอบนั้น สิบ ข้อรวดเลย ก็จะไปพิชิตสุดยอดนะครับผมสำหรับแฟนพันธุ์แท้
Button เริ่มเกม
เริ่มเกมกันเลยครับ มีปุ่มเริ่มเกมกดเข้าไปได้เลยครับ
ข้อที่หนึ่ง Heading Level สอง
เอ็นไม่ติด โดนพ่อด่า โอ้แม่จ๋า
อย่าตีหนู เออ คุ้นๆไหมเพลงอะไรครับ เราก็ปัดซ้ายปัดขวาถ้าใช้บนสมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนตาบอด แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้บนคอมก็กดลูกศรลงมา
Button กดฟังซ้ำ
อาจจะมีปุ่มกดฟังซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง
Button รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เนี่ยแล้วก็มีตัวเลือกรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
Button ลมหายใจ
ลมหายใจ
Button เรียนไม่เก่ง
เรียนไม่เก่ง เออ อันนี้เพลงของพี่โน้ตใช่ไหม เฉลยไปเลยแล้วกัน
อันนาเว
Enter หรือ Double Tap เข้าไปได้
ข้อที่สอง Heading Level สอง
เลยนะครับ โอ้ อืม เพลงนี้คุ้นมากเลยนะ เออ นะ เพลงอะไรเราก็เลื่อนลูกศรไปหรือปัดขวาไป
Button กดฟังซ้ำ Button ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
นี่ครับ
Button หวาน Button ลมหนาว
สมมุติผมตอบผิดแล้วกัน ผมรู้ว่าผมตอบจะตอบอะไร อันนี้ผิดนะ
ผิดนะครับ ข้อที่สาม Heading Level สอง
ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้า
โอ้โห คุ้นๆไหมวงนี้ อ่า มีทั้งนักร้องผู้ชายผู้หญิงด้วย อ่ะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมจากชุมชน Game for All นะครับผม หรือเกม สี่ All นั่นเองที่นำมาฝากกับเพื่อนๆ ชอบอย่าลืมนะครับผม สามารถที่จะแชร์หรือส่งต่อลิงก์ให้กับเพื่อนๆได้ เพราะเล่นผ่านลิงก์เป็นแบบเว็บไซต์นะครับ ให้เล่นได้ทั้งบน iOS Android รวมถึงบน Windows ก็เล่นได้ สำหรับ Mac โอ เอส เล่นได้ เออ น่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกเกมนะครับ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะเรายังไม่ได้ทำมาสนับสนุนแบบเต็มร้อยเนาะ ต้องขออภัย แต่ว่าก็พอเล่นได้กับหลายๆเกม เอาละครับ ก็ใครที่ รู้สึกมีความสุขส่งต่อกันได้ แล้วก็บอกกับทางทีมงานถึงความประทับใจเกี่ยวกับชุมชุมชน Game for All จากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันได้นะครับอ่ะเพลงอะไรเนาะ
Button กดฟังซ้ำ Button เจ้าช่อมารี
อ่านี่อู้คุ้นๆเพลงนี้แหละ
ถูกต้องนะครับ ข้อที่สี่ Heading Level สอง
แต่เธอจะมาทำอย่างนี้นะนึกว่าตัวเองดีแค่ไหน
แต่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  แต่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 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที